สวัสดีครับผมไบร์ทจาก Asayhi ครับ
สวัสดีครับผมพงษ์จาก SUPERTOMMO ครับ
ดีมากครับผม คลิปที่แล้วผมเอา
อืม
Mac Studio ตัวเนี้ย ไปเจอกับ Intel Gen สิบสอง
อืม
อ่ะเป็น DaVinci Resolve กับเป็นตัวอ่า Lightroom Classic
ครับ
วันนี้ก็เลยแบกมาหาคุณไบร์ท
ครับ
วันนี้เรา test อะไรกันไปบ้างครับ
วันนี้เรา test โปรแกรมจริงๆเอาที่มันมีจุดร่วมอ่ะกับงานของผมนะมีอยู่สองอย่างคือ Adobe กับ โอ บี เอส อ่า Adobe ก็จะมี Premiere มีแต่ Premiere ครับ
อ่ะ
เพราะผมใช้ Vegas แต่ Mac ไม่มี คุณพงษ์ใช้ Final Cut Windows ไม่มี
อ่ะไม่ไม่แต่ว่า ก็มันก็แปลว่าถ้าเกิด creator อ่ะที่เขากำลังหาคอมมาทำงาน
อืม ครับ
ก็จะได้รู้ไงใช่ไหมจะได้รู้แล้วก็สำหรับเนี่ยผมมาช่องคุณไบร์ทเนี่ยมันดีตรงที่เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์ไลฟ์เยอะมาก
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ได้เอามา test ในการไลฟ์ด้วย
โอเคเดี๋ยวบอก setting ก่อนว่าเรามีอะไรกันบ้าง เอ็ม วัน Max ตัวนี้
ก็เป็น Mac Studio Base Model เลยสเปคพื้นฐานตัวถูกสุด
แรมเท่าไหร่
แรมสามสิบสองแต่ว่ามันเป็นแรมแรมแบบที่มันแชร์กันทุกอย่างนะคือทุกอย่างจะมาดึงไปใช้ตรงนี้
อ่า อ๋อทั้ง ซี พี ยู ทั้ง จี พี ยู เลย
ใช่ทุกอย่างจะมาดึงตรงนี้ไป
อื
อ่าเพราะฉะนั้นมันมันก็จะแบบตัวเลขไม่ได้สูง
ม อ่าโอเคผมมันก็เป็นการทำงาน based on Apple มัน Apple โอ เอส นั่นแหละครับ
ใช่อ่ะ
เครื่องนี้เท่าไหร่
ถ้าเบสมัน เจ็ดหมื่น เพิ่ม storage ไปอีก เจ็ดพันก็ประมาณ
ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตัวเครื่องล้วนๆมีเครื่องมาให้กับสายสายไฟ
เออ ซื้อ Apple Premium Care อะไรเพิ่มบ้าง
อ๋อ Apple Care นี้ซื้อ อ่าถ้าเกิดคนใช้คอม Mac แนะนำให้ซื้อเพราะว่าค่าเคลมทีมันอ่วมอยู่ ซื้อเถอะครับ
โอเค ส่วนทาง พี ซี ของผมนี่ราคาหน้ามันน่าจะเกินตัวตัวนี้ไปพอสมควร เพราะว่าทั้ง อาบอร์ดก็ สองหมื่น กว่าบาทละ ซี พี ยู อีก สามหมื่น กว่าบาท แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกทั้งแถวเนี่ยทั้งแผงเนี่ยของ Corsair เนี่ยใส่ไปเก้าสิบหกหรือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก
จริงๆแล้วอ่ะถ้าคูณแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
เอ่อสิบหก
สิบหกแปด
ต่อหนึ่งตัวสิบหกคูณแปด อ่าแล้วก็การ์ดจอเป็นตัว ห้าพัน หกพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที เออ หกพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที นะครับแล้วก็จริงๆก็มีฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี หนึ่งเท สองเท สิบเทอะไรก็ว่าไปแต่มันไม่มีผลกับการ test performance จะประมาณนี้ อ่าก็คือโอแสนกว่าผมจำไม่ได้ต้องไปดูในคลิปที่ผมประกอบเครื่องนี้มันจะมีราคาอยู่นะครับ วันนี้ที่เรา test ก็คือเราจะ test โปรแกรม Premiere นะครับ Premiere เนี่ยเราจะ test การ Playback การ Render อ่าในไฟล์ความละเอียดสูงในไฟล์ High Bitrate แล้วก็จะลองเอาเฟรมมาซ้อนๆกันหลายๆเฟรมแล้วก็ลอง Playback ดูว่ามัน encode ทันกระตุกอะไรขนาดไหนตอน render มันตัวไหน render ช้า render ไว Premiere มีแค่นี้ครับคุณวงที่เหลือจะเป็น โอ บี เอส ที่เป็นงานของผม
ครับ
ซึ่งจริงๆก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันใช้ไลฟ์เฉยๆอ่ะมันเป็นงานกระจอกงอกง่อยมากมันทำได้อยู่แล้ว
อ่า แต่มันมีปัญหาไง
มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ ถ้าเกิดเป็น เอ็ม วัน น่ะ ถ้าเกิดไลฟ์นานๆอาจจะมีปัญหาเรื่องความร้อน
อืม
กับ performance ของมันถ้าเกิดว่าเราไลฟ์ออกไปหลายช่องทาง
อ่ะ
ไลฟ์ช่วงแรกมันจะลื่นแต่สักพักมันจะอาจจะมีกระตุกบ้างซึ่งลูกค้าของผมเนี่ยบางทีใช้ เอ็ม วัน ไปเนี่ยแล้วเขาไลฟ์กันทีประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงยาวๆช่วงหลังๆมันมีแบบ
โอ้ ยาวกว่าถ่ายทอดบอลอีก
กระตุก <laughs> เออ
อ่ะ
ยืด
อันนี้อธิบายก่อน
ประมาณนั้น
โอ บี เอส เนี่ยเขายังไม่มีเวอร์ชัน อาร์ม
อ่า
ยังยังไม่ optimize กับ Mac Silicon
ครับ
ก็เลยต้องวิ่งบน Rosetta
ครับ
ซึ่งเป็นตัวแปลงทำให้มันทำงานบนบนซิลิคอนของ Mac ได้
โอเค
พอทำงานบน Rosetta ก็จะมีแค่ thread เดียวอ่ะแต่วันนี้ตอนตอนเรา
อืม
test อ่ะเราก็จะเปิดดูเลยว่า P core วิ่งเท่าไหร่ E core วิ่งเท่าไหร่หรือว่าใช้ จี พี ยู กี่เปอร์เซ็นต์
โอเคแล้วก็ในการทดสอบ โอ บี เอส จะเป็นการทดสอบแบบไลฟ์ไปหลายช่องทาง อ่าถ้าช่องทางเดียวเราไม่ทำมันทำได้อยู่แล้วนะครับในลักษณะงานที่ผมไปทำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไลฟ์ไปหลายช่องทางไป Facebook ไป YouTube ไป Facebook กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามแล้วก็อีก Account หนึ่ง Account สองอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ผมเกือบ Facebook YouTube Spotify
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ข้อแตกต่างอย่างหนึ่งที่มันสามารถทำได้มากกว่าในในส่วนของ Windows ก็คือ plugin ชื่อ Multiple Output มันจะสามารถ add add source เข้าไปได้เยอะว่าเราจะสามารถไลฟ์ไปได้หลายช่องทาง ซึ่ง plugin เนี้ยบน Mac ยังไม่มี เออยังไม่เห็นก็เลยใช้วิธีไลฟ์ออกไปแล้วก็มุดเอา สรุปว่า Mac ได้มากสุดตอนนี้ที่ผมทำมันคือสองช่องทางความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี อ่าตั้งไว้หกสิบเฟรมผล test Premiere นะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องของการ render ไอตัว ซี พี ยู ของผมเนี่ยคือตัว AMD Ryzen Threadripper ตัว สามเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ core สี่สิบแปด thread คือเยอะมากแรมก็เยอะการ์ดจอก็แรงคือสุดเกือบทุกทางแล้วในในปีก่อนๆนั้นนะครับ Premiere ใช้เวลา render ไฟล์เป็นความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ High Bitrate สี่สองสอง สิบ บิต ความยาวคลิป แปด นาทีใช้เวลา render นะครับ ยี่สิบเจ็ด นาทีประมาณใช่ป่ะยี่สิบห้า
ยี่ห้ายี่ห้า
นาทีอ่า นั่นคือเครื่อง Threadripper ส่วนไอ้เครื่อง เอ็ม วัน Max ตัวนี้ Mac Studio
เป็น อ่ะเป็น เอ็ม วัน Max ตัว base ก็คือ
อ่า
มันไม่ใช่ เอ็ม วัน Max ที่แบบคอครบอ่ะ
ครับ
ต้องปิดคอที่มันแบบไม่ไม่สมบูรณ์ออก อันนี้เราพูดความจริงกัน
โอเคไอไอตัวนี้ใช้เวลาไปแทบจะแทบจะ
โอเค สิบนาที
real time เลยเกินมานิดหน่อยสิบนาทีเองคือไวโคตรนะครับไวโคตรในโปรเจกต์เดียวกันเลยนะครับตัว
พี
High Bitrate เหมือนกัน
แต่ตอน preview ก็ลื่นเหมือนกัน
เออไม่ตอนรีวิวไม่ตอนรีวิวมีความต่าง
อ๋อเหรอ
อ่าผมมีไฟล์มหันตภัยไว้ test อยู่ตอน preview เนี่ยเออมันจะมี โฟร์ เค สามสิบ ไฟล์ โฟร์ เค สามสิบ เนี่ยเป็นแบบ High Bitrate ลื่นๆไฟล์ High Bitrate สี่สองสอง สิบ บิต อ ไอ เป็นไฟล์ เอ็ม โอ วี สี่สองสอง สิบ บิต สี่ร้อย เอ็ม บี พี เอส จากกล้อง เจ็ต ไฟว์ Mark ทู
อืม
ลื่นๆไม่มีปัญหาทั้งคู่
อืม
อ่าต่อไปเป็นไฟล์ โฟร์ เค หกสิบ
อืม
ไฟล์ โฟร์ เค หกสิบ อันนี้จะไม่ใช่ High Bitrate แค่ frame rate มันเป็นหกสิบเฉยๆ
อืม อืม
ไอเนี้ยก็ลื่นๆทั้งคู่เหมือนกัน
อืม
อ่าลองไล่ test แล้วลอง run ยาดูแล้วไม่มีปัญหา น่าจะมาจากกล้อง จี เก้า ไม่ก็ เอส ห้า เนี่ยแหละ
อืม
ครับ ต่อไปเป็นไฟล์ โฟร์ เค หกสิบ เหมือนเดิม แต่ว่าเรียงซ้อนกันเลยสี่หน้าจอ
อืม
อ่า เป็นไฟล์ไม่ได้ High Bitrate เป็น สิบ บิตเหมือนกัน แต่ไม่ใช่
แต่มัน
สี่สองสอง นะ
แต่อันนี้ก็คือตัวตัว จี พี ยู เนี่ยมันต้องคำนวณเยอะขึ้นเพราะว่ามันใช้สี่
ใช่ครับ
layer ซ้อนกันเข้าไป
ใช่ ใช่ ทั้งคู่ลื่นๆ เหมือนกันไม่มีปัญหา
อืม
อ่า ยาวได้สามารถตัดได้ยาวเลย แล้วก็จะมีสุดท้ายการทดสอบสุดท้ายก็คือ เอาไอไฟล์ High Bitrate เนี่ย โฟร์ เค สามสิบ สี่สองสอง สิบ บิต อ ไอ เอ็ม โอ วี เนี่ยครับ จากกล้อง เจ ไฟว์ Mark ทู มาเรียงกันสี่หน้าจอ
อืม
ที่ grading สีเรียบร้อยแล้วด้วยปุ๊บ เอ็ม วัน เนี่ยมีกระตุก
อ่า
อ่ามันจะมีลื่นสลับกระตุก ลื่นสลับกระตุก
อ่า
เหมือนอาการดำน้ำแล้วผุดขึ้นมาหายใจนิดๆหน่อยๆ
อ่า
อ่า มีกระตุกครับ อันนี้ไฟล์ High Bitrate อ่า ส่วนเครื่อง Threadripper ไม่ขยับเลย คือคือภาพเขาเรียกว่าภาพวาร์ปปึ๊บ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 
เดี๋ยว อ๋อ
ขึ้นดัก ทำไม่ได้ เพเพ playback นี่
ตอนเดี๋ยวเมื่อกี้ตอนเล่านึกว่าแบบอันเนี้ยเล่นกระตุกเล่นกระตุกอันเนี้ยนึกว่าลื่นสรุปว่าพลิก
ทำไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ จริงๆจริงๆไอไอไอมาซ้อนสีหน้าจอแบบนี้ คืองานจริงผมว่าคงไม่ค่อยมีคนทำกันขนาดนั้น
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆมันมันคือการฝืน
เออ ฝืน
workflow ด้วยซ้ำใช่ป่ะ
เหมือนแกล้งเหมือนแกล้งคอมอะ
เออเหมือนแกล้งเพราะว่าจริงๆเวลาทำมันไม่มีใครทำงี้หรอก
ใช่ครับ
workflow มันหนักไป
แค่แค่ทำให้ดูเฉยๆว่า
เครื่องมันทำงานได้ประมาณไหน
เออว่าไอ M ไอตัว Mac Studio เนี่ย ไอเฮียแม่งเพย์ได้ พี ซี เนี่ย ไม่ใช่ว่ามันช้าเพราะว่าสเปคไม่ถึงนะ คือไม่ไม่ดึงสเปคไป ซี พี ยู ไม่วิ่ง การ์ดจอก็ไม่วิ่ง
ไม่แต่อันนี้
เหมือนใช้แค่นั้น
อันนี้มันเป็นเรื่องของ Adobe อยู่แล้วไง
เออ
Adobe มันแบบว่ามันดึงออกมา
มันดึงแค่นั้น
มันดึงแค่นั้น
เออ
กับ Mac มันก็เป็น
แต่ไวกว่า เออผมไม่รู้
เอ่อ
ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะ encode ของมันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าฝั่งฝั่ง
เออ
Threadripper ผมไม่ผมจำไม่ได้ว่ามันมีฝั่งพวก codec เฉพาะไว้ไหม
อืมอืมอืม
แต่ว่าของไอ เอ็ม วัน มันมีไง
มันมีฝัง codec ไว้
ใช่ก็พวก เอช สองหกสี่ เอช สองหกห้า หรือจะเป็นแบบว่า Apple ProRes เนี่ยมันเล่นง่ายหมดเลย มันจะมีปัญหากับ
อืม
B-RAW เฉยถ้าเกิด B-RAW ก็ฝั่ง Intel โอเคกว่าแต่ว่า Threadripper ผมไม่เคย test B-RAW เหมือนกัน
B-RAW ไม่มีไฟล์เหมือนกันฮะ ฮะ ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นการ live stream อันนี้ลักษณะงานคง ไม่ได้เหมือนกันเลย แล้วก็ไอการทดสอบเนี้ยก็คงจะไม่ได้ทำงานจริงขนาดนั้น ก็คือการไลฟ์ออกไปสองช่องทางหรือหนึ่งช่องทางแบบนั้น เรียกว่า Mac อะสามารถไลฟ์ออกไปได้สองช่องทางได้ลื่นๆนะครับ โดย โอ บี เอส โดยการมุดไปที่ เอ็ม พี อี จี Output ยู อาร์ แอล Output เนี่ยได้ลื่นๆ ทางช่องทางแรก Facebook ก็ลื่นๆ โดยลักษณะการต่อไลฟ์ออกไปเนี่ย คือใช้การ์ด capture สองใบนะครับ capture สองใบ เป็นการ์ด capture แบบ ยู เอส บี เสียบเข้าไปสองใบโดยตรงอ่าเพราะว่างานลักษณะงานที่ผมไปทำงานส่วนใหญ่มันจะอาจจะมี การเอาซอสมาจากช่องทางที่หนึ่งช่องทางที่สอง สอง สามช่องทางเลยด้วยซ้ำแต่สองช่องทางนี่แหละเป็นงานที่ใช้เยอะที่สุด ก็ประมวลผลทั้งสอง capture ได้ลื่นๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับออกไปที่ Facebook YouTube ก็ลื่นๆ อืม เพียงแต่ว่ามันจะมี ข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ผมไปเจอมาก็คือมันไม่หกสิบเฟรม
อืม
เออมันมันได้ถึง Full เอช ดี เลยแต่มันยังไม่หกสิบเฟรมคือมันไม่มีเลขหกสิบให้เลือก
อืม
ในตัวโปรแกรม โอ บี เอส อะไอ Video Canvas อะเลือกได้เออแต่ในการ
มีให้เลือก
capture ทั้งคู่ไม่มีก็เลยยังงงอยู่ว่าเป็นเพราะอะไรดังนั้นทั้งสองช่องทางเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ stream เกมหรือว่าหกสิบเฟรมไม่ซีเรียสก็คือสบายๆ
แต่ stream เกมคงไม่มีใครใช้ Mac อะ
อ่ะส่วนถ้าเครื่องฝั่ง Windows เนี่ยก็คือทำได้หมดอยู่แล้วตามที่ทดสอบให้ดูคือทั้งส่งไปได้หลายช่องทางแล้วก็เล่นเกมไปด้วยได้อ่ามันข้อได้เปรียบของมันมันเล่น .A เล่นเกมอะไรได้เพราะมีการ์ดจอ แล้วก็ stream ไปได้หลายช่องทางได้ frame rate หกสิบ ประมาณนั้นครับแล้วก็จ่ายแพงกว่าเยอะเลยฮะสรุปก็คือพอพอผล test มันเป็นแบบนี้ผมเห็นแล้วว่ามันดูเป็นคนลักษณะงานกันเลย
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้คำพูดที่จะเอาสองเครื่องนี้มาเทียบกันแบบชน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 กันน่ะผมว่ามันแบบ
เออ แค่เทียบแค่คิดจะเทียบแบบเหมือนมีโจทย์มาเนี้ยว่าคุณพงษ์มาว่าอยากจะลองเทียบกันดูผมไม่คิดว่ามันจะเทียบกันยังไงวะก็ออกมาทำได้แค่เนี้ยเออ
ไม่อะ เออแต่ว่าคนเขาเทียบกันบ่อยไง
เออ
เออจริงๆคือ มันก็เหมือนกับทุกอย่างคือเราเลือกใช้ให้ถูกงานอะ
อืมถ้าเกิดว่าผมจะเล่นเกมก็คงก็คงจะไม่ได้ซื้อไอ้ตัวเนี้ยเออ
ซื้อ Apple เออคงไม่ซื้อ
ถ้า
Apple
ถ้าเกิดว่าอยากจะ render Premiere ไวๆโดยเฉพาะเลยอ่ะ ก็คงไอ้ตัวนี้ไวกว่าอยู่แล้ว
เออก็ถือเป็นข้อมูลไงสำหรับคนที่ใช้
อ่ะ
Premiere แล้วกำลังแบบตัดสินใจ อ่ะ
ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ Premiere ตัดสินใจแต่ว่า เวลาเวลาคนเลือกมันต้องดู system ดูระบบโดยรวมของการทำงาน
อ่าดู workflow โดยรวมด้วย
เออผมเคยทำงานกับ เอ่อลูกค้า ถ้าลูกค้าใช้ Mac แล้วผมใช้ Windows แล้วเขาต้องส่งงานกันไปกันมาแบบนี้เฮียต้องคุยกันหนักเลยนะ กูจะต้องส่งเป็นไฟล์อะไรอ๋อกู save ไฟล์เป็นไฟล์ Word ไปละส่งไปให้เขาเขาก็เปิดได้แล้วแต่บางคนทำไมมันเปิดไม่ได้บนบน iPad เขาวะ
เปิดได้แต่ว่าเพี้ยนบ้างลอยบ้างหรือบางทีไอ้บางบางอย่างหายบางอย่างหายมีมีหรือเว้นวรรคแปลกๆมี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 
เออใช่เออสละ เออ อืม
มีอยู่
อ่ะนั่นแหละครับมันขึ้นอยู่ ecosystem ของระบบงานของตัวเองละ อ่ะจบแล้วครับเอ่อการทดสอบวันนี้ระหว่าง Windows กับ Mac นะครับเครื่องราคาไม่เท่ากันการทดสอบก็แทบจะเอามาเทียบกันได้แบบงงๆเพราะว่าคือเบสตอนต้นน่ะเรารู้ข้อมูลรู้สรุปกันอยู่แล้วว่า มันเทียบกันยากมากเพราะมันคนละลักษณะงานแต่นี่คือการเหมือนฝืนเทียบเออเพื่อเป็นข้อมูลให้เฉยๆ นะครับเออดังนั้น อย่าเพิ่งด่าอย่าอย่าเพิ่งดราม่าอะไรมากเป็น information นะครับก็นี่แหละก็ขอบคุณคุณพงษ์มากที่เอาไอ้ตัวนี้มาให้ลอง
ไม่ไม่ผมแค่อยากซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้กิน
ได้กินนะน้องได้กินแล้วน้องบอกอร่อยมาก นี่ไงเครื่องสวยมากเลย ผมเพิ่งเห็นนะว่าข้างล่างเนี่ย มันเป็น
เป็นทางเข้าของอากาศเย็น
ผมก็นึกว่าลำโพง
เออเป็นทางเข้าอากาศเย็นแล้วก็มาปล่อยอากาศอากาศร้อนข้างบน
<laughs> เป็นทางเข้าอากาศเย็น เอ่ออากาศร้อนข้างบนอืม พอร์ตการเชื่อมต่อก็มีประมาณนี้นะครับจริงๆไอ้ตัวนี้คุณพงษ์น่าจะรีวิวไว้ในช่องอยู่แล้วป่ะนี่ข้างหน้า
ยังไม่ได้ตัดเลย
ยังไม่ได้ตัดเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มๆนะทำไมไม
ใช่
เอส ดี card มาอยู่ข้างหน้าวะ ทำไมไม่ไปไว้ข้างหลังให้หมดวะ
ไม่เพราะว่าจะได้เสียบได้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ iMac อยู่ข้างหลัง แล้วคนเอื้อมไปมันเสียบไม่เสียบผิดเสียบถูกอ่ะคนใช้
อ๋อ
iMac ไม่มีใช้ข้างหลังเลยนะเขาจะต้องซื้อดอกมาเสียบข้างหน้าหมด
อ๋อ
อ่ะเขาก็เลยย้ายมาไว้ข้างหน้าให้
ฟังเสียงฟังเสียงคนใช้ละ Apple ดีฮะอ่ะโอเคไปละสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ